สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและพัฒนาหรือธนาคารโลกค่ะ มีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวนันท์นลิน ชัยจันทร์ ชั้นม.5/1 เลขที่12ค่ะ
ดิฉันนางสาวปุณวิสา พานคำเลขที่15ค่ะ
และดิฉันนางสาวศุภญานี จึงวัฒนตระกูล เลขที่23ค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและพัฒนา หรือ International Bank for Reconstruction and Development หรือว่า IBRD ค่ะ ตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อกำเนิดจากการประชุมร่วมกันของ 44 ประเทศ ที่เมืองเบรตตันวูดส์ค่ะ เพื่อจัดระบบการเงินและก็ให้กู้ยืมเงินเพื่อบูรณะประเทศ ภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ และก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อพ.ศ. 2488 ค่ะ ภารกิจหลักในระยะแรกก็คือการบูรณะฟื้นฟูประเทศที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่น สงคราม ภัยธรรมชาติ หรือความขัดแย้งภายในประเทศค่ะ แล้วก็ต่อมามีการปรับปรุงโดย มุ่งไปทางการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นหลักค่ะ แล้วก็ประเทศสมาชิกของธนาคารโลกแต่ละประเทศเนี่ยจะมีสถานภาพเป็นเจ้าของธนาคารในฐานะผู้ถือหุ้นค่ะ โดยประเทศผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เยอรมนี ฝรั่งเศส แล้วก็สหราชอาณาจักรค่ะ
ประเทศไทยได้เข้าร่วมธนาคารโลกเป็นลำดับที่ 43 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2492 ต่อมาในเดือนตุลาคม ปี พ.ศ. 2493 ได้รับการอนุมัติเงินกู้ก้อนแรกเป็นจำนวนเงิน 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อดำเนินโครงการสาธารณูปโภค 3 โครงการ ได้แก่ 1. การก่อสร้างทางรถไฟ 2. การพัฒนาท่าเรือ 3. การพัฒนาระบบชลประทานลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และในช่วงปี พ.ศ. 2500 ถึง 2501 ธนาคารโลกได้เข้ามาสำรวจประเทศไทย ซึ่งต่อมาได้เป็นแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 จนถึงปัจจุบัน การเป็นสมาชิกธนาคารโลกทำให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนขนาดใหญ่ และสามารถดำเนินโครงการต่างๆได้ อย่างไรก็ตามสืบเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำในสหรัฐอเมริกา และส่งผลกระทบต่อทั่วโลก ประเทศไทยจึงได้จัดทำแผนขอกู้เงินจากธนาคารโลกในปี พ.ศ. 2552 และปี พ.ศ. 2553 เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและพัฒนาโครงสร้างภายในประเทศค่ะ
ธนาคารโลกมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และยกระดับมาตรฐานความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศกำลังพัฒนา โดยยึดหลักการสำคัญคือต้องให้เกิดการพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ก่อให้เกิดการบริหารระบบเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพ โดยเน้นให้ประเทศกำลังพัฒนาเป็นผู้นำเพื่อแก้ปัญหาความยากจน โดยเป็นแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนต่ำค่ะ